ขอเจริญพรมายังญาติโยมผู้ฟังทุกท่าน วันนี้รายการฟังธรรมะจากพระไตรปิฎกก็ได้กลับมาพบกับญาติโยมผู้ฟังอีกเช่นเคยเป็นประจำ ทางสถานีวิทยุแห่งนี้ ในวันเวลาเดียวกันนี้ เมื่อวันก่อนอาตมาก็ได้ นำเรื่องของพระวนวาสีติสสะเถระ สามเณรซึ่งเป็นพระอรหันต์นะ ที่พระพุทธเจ้าแล้วก็ภิกษุสงฆ์พระเถรานุเถระ ทั้งหลายเนี่ยได้ไปเยี่ยมท่านที่ท่านอยู่ที่ป่าแห่งหนึ่งนะ ญาติโยมก็ฟังมาถึงตรงที่ว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยพระองค์ทรง เสด็จ ไปหาสามเณรด้วยพระองค์เอง แล้วก็ถามสามเณรถึงที่อยู่นะสามเณรก็ตอบว่าอยู่ที่เงื่อมเขานี้ พระองค์ก็ได้ถามว่า เมื่อเธออยู่ณที่นี่เธอคิดอย่างไรนะ สามเณรก็ได้ตอบว่าที่ ที่สัตว์ไม่เคยตายนะไม่มีที่ไหนที่ไหนสัตว์ก็เคยทอดทิ้งซากศพ มาแล้วทั้งนั้นแหละอะไรอย่างนี้นะ พระพุทธองค์ก็ได้ทรงตรัสว่าดีละดีละนะข้อนั้นเป็นอย่างนั้นแล้วก็ข้อนั้นเป็นอย่างนั้น แล้วพระองค์ก็ได้ทรงตรัส ธรรมะ อยู่ใน อุปสารหกชาดกในทุกกนิบาตนะ เมื่อวานนี้อาตมาก็ได้อ่านให้โยมฟังไปแล้ววันนี้อาตมาจะอ่านทวนให้โยมฟัง ว่า อ่านทวนให้โยมฟังอีกรอบหนึ่งนะ คาถาหรือธรรมะ ที่พระองค์ได้ทรงตรัสในชาดกเรื่องนั้น พระองค์ทรงตรัสว่าพราหมณ์นามว่าอุป สารหกะ 14,000 ถูกไฟไหม้แล้วในประเทศนี้ สถานที่อันสัตว์ไม่เคยตาย ไม่มีในโลก ความสัตย์หนึ่งธรรมหนึ่งความไม่เบียดเบียนหนึ่งความสำรวมหนึ่งความฝึกตนหนึ่ง มีอยู่ที่ใดพระอริยเจ้าทั้งหลายย่อมเสพที่เช่นนั้นสถานที่นั้นชื่อว่า อันสัตว์ไม่เคยตายในโลก อันนี้ก็ ความหมายตรงนี้ ที่พระองค์ทรงตรัสเรื่องของพราหมณ์เนี่ย อุปสารหกะก็หมายว่า สถานที่ที่เผา พราหมณ์อุปสารหกะเนี่ย ไม่ใช่ว่าเพิ่งเผาครั้งแรกนะที่ตรงนี้นะ ตรงนี้เคยเผาศพของอุบาสกของพราหมณ์ชื่ออุปสารหกะมาแล้วเนี่ย 84,000 ครั้งนะโยมนะ คล้ายๆพราหมณ์คนนี้ตายตรงนี้เผาตรงนี้ นะถูกเผาอยู่ตรงนี้ มามากมาย 84,000 ว่างั้นเถอะ พระองค์จึงได้ทรงตรัส ในความหมายที่ว่า เมื่อสัตว์ทั้งหลายทำการทอดทิ้งสรีระไว้เหนือแผ่นดิน ตายอยู่นะสัตว์ทั้งหลายชื่อว่าตายในประเทศที่ไม่เคยตายย่อมไม่มี ก็แสดงว่าตรงนั้นน่ะสัตว์คนนั้นตัวนั้นน่ะเคยตายณที่นั้นๆมาแล้ว นะไม่เคยตายที่ใหม่เลยนะคนเรานี่ คนเราในปัจจุบันนี้ก็เหมือนกันนะไม่เคยตายในที่ใหม่ ไม่ว่าจะตายอยู่ที่ไหนที่ตรงนั้นตัวเองก็เคยตายมาแล้ว ความหมายตรงนี้นะโยมนะ ทีนี้ ตรงนี้ท่านบอกว่าส่วนพระเถระทั้งหลายเช่นพระอานนทเถระ ย่อมปรินิพพานในประเทศที่สัตว์ไม่เคยตายอ้าวโยมอันนี้จะแปลกมากนะ ปรินิพพานก็คือตายในประเทศที่สัตว์ไม่เคยตาย ทำไมพระอานนท์จึงตาย ในประเทศที่ สัตว์ไม่เคยตาย เดี๋ยวจะมาฟังดูกันแล้วกันนะ การปรินิพพานของพระอานนท์ ดังได้สดับมาพระอานนทเถระพิจารณาดูอายุสังขาร ในการที่มีอายุได้120ปี ทราบความที่อายุนั้นสิ้นไปรอบจึงบอกว่าเราจักปรินิพพานในวัน ที่7แต่วันนี้ บรรดามนุษย์ ผู้อยู่ที่ฝั่ง ทั้งสองแห่งแม่น้ำโรหิณี ทราบข่าวนั้นแล้วผู้ที่อยู่ฝั่งนี้ กล่าวว่าพวกเรา มีอุปการะมากแก่พระเถระ พระเถระจักปรินิพพานในสำนักของพวกเรา ผู้ที่อยู่ฝั่งโน้นก็กล่าวว่าพวกเรามีอุปการะมากแก่พระเถระ พระเถระจักปรินิพพานในสำนักของพวกเรา แหมต่างฝ่ายต่างก็อยากจะให้พระเถระซึ่งตัวเองอุปถากอยู่เนี่ย มานิพพานหรือว่ามาตายฝั่งของตัวเองอะนะคล้ายๆแย่งศพกันหรือเปล่าโยมเนี่ย <laughs> มีเหมือนกันนะปัจจุบันนี้แย่งศพกันนะ พระเถระฟังคำของ ชนเหล่านั้นแล้วคิดว่า แม้พวก ชนผู้ ที่อยู่ฝั่งทั้งสองก็มีอุปการะแก่เราทั้งนั้น เราไม่อาจกล่าวว่า ชนเหล่านี้ไม่มีอุปการะได้ จะปริพานฝั่งใดฝั่งหนึ่งก็ไม่ได้เพราะว่าต่างฝ่ายต่างก็มีคุณเท่ากันโยม ถ้าเราจักปรินิพพานที่ฝั่งนี้ผู้อยู่ฝั่งโน้นจักทำการทะเลาะ กับพวกฝั่งนี้เพื่อจะถือเอาอัฐิธาตุ ถ้าเราจักปรินิพพานที่ฝั่งโน้นพวกที่อยู่ฝั่งนี้ก็จักทำเหมือนอย่างนั้น เป็นไปได้จริงๆโยม ความทะเลาะ แม้เมื่อจะเกิดก็จะเกิดขึ้นเพราะอาศัยเราแน่แท้ นี่ขนาดคนในยุคโน้นนะโยมนะแทนที่จะมีธรรมะ นะให้ปล่อยให้วาง อย่ายึดมั่นถือมั่นอย่ายินดียินร้าย มีเมตตากรุณาต่อกันเนี่ย ก็ยังทะเลาะกันเรื่องอัฐิธาตุของ พระที่ได้เองอุปถัมภ์อุปถากนะโยมนะแทนที่จะเอาธรรมะโยมเนี่ย ตราบใดที่ยังไม่หมดกิเลสนะ ตราบใดที่ยังไม่เป็นพระอริยบุคคลเนี่ย ก็จะยึดมั่นถือมั่นอย่างนี้แหละโยม อย่าว่าแต่ สมัยปัจจุบันนี้เลยเนาะ สมัยก่อนก็เป็นกันเหมือนกันโยม แม้เมื่อจะสงบก็จะสงบเพราะอาศัยเราเหมือนกันดังนี้แล้วได้กล่าวว่า ทั้งพวกที่อยู่ฝั่งนี้ย่อมมีอุปการะแก่เรา ทั้งพวกที่อยู่ฝั่งโน้นก็มีอุปการะแก่เราใครๆชื่อว่าไม่มีอุปการะไม่มี พวกที่อยู่ฝั่งนี้จงประชุมกันที่ฝั่งนี้แหละ พวกที่อยู่ฝั่งโน้นก็จงประชุมกันที่ฝั่งโน้นแหละ ในวันที่7แต่วันนั้นคือ ท่านก็รู้ว่าท่านจะนิพพานอีก7วันนะ พระเถระนั่งโดยบัลลังก์ในอากาศประมาณ7ชั่วลำตาล เหมือนกับต้นตาล7ต้นต่อกันโยมสูงขนาดไหนก็โยมคิดดูเองก็ได้กัน ในท่ามกลางแห่งแม่น้ำ กล่าวธรรมแก่มหาชนแล้วอธิษฐานว่า ขอสรีระของเราจงแตก ในท่ามกลางส่วนหนึ่งจงตกฝั่งนี้ ส่วนหนึ่งจงตกฝั่งโน้น นั่งอยู่ตามปกตินั่นแหละ เข้าสมาบัติมีเตโช ธาตุเป็นอารมณ์เปลวไฟตั้งขึ้นแล้วสรีระแตกแล้วในท่ามกลาง โยมอันนี้เข้าสมาบัตินะใช้อิทธิฤทธิ์ในการประชุมเพลิงสรีระนะ ส่วนหนึ่งตกที่ฝั่งนี้ ส่วนหนึ่งตกที่ฝั่งโน้น มหาชนร้องไห้แล้วเสียงร้องไห้เป็นราวกะ ว่าเสียงแผ่นดินทรุดน่าสงสาร แม้กว่าเสียงร้องไห้ในวันปรินิพพานแห่งพระศาสดา คือถ้าพระอานนท์จากไปแล้วนี่มันเหมือนกับ ไม่มีที่พึ่งจริงๆเนาะ พระศาสดาจากไปก็เหมือนกับว่ามีพระอานนท์แล้วก็พระเถระหลายรูปอยู่นะ และพระอานนท์เนี่ย เรียกว่าคล้ายๆกับว่าจะ ปรินิพพาน ช้าที่สุดนะโยมนะ ปรินิพพานหลังเพื่อนเหมือนกันเถอะในบรรดาพระ อสีติมหาสาวกทั้งหลายเนี่ย เพราะว่าท่านมีอายุ120 ปีนะ ก็คง คล้ายๆว่าพระพุทธเจ้านิพพานไปแล้ว อย่างท่านมีอายุเท่ากับ พระพุทธเจ้าใช่ไหมโยม อายุท่านก็เท่ากันกับพระพุทธเจ้า ทีนี้ท่านมีอายุ120ปีเนี่ย ก็แสดงว่าพระพุทธเจ้านิพพานไปแล้วถึง40ปีโยม พระพุทธเจ้านิพพานไปแล้วถึง40ปีนะ ท่านจึงได้ปรินิพพาน ตอนที่พระพุทธเจ้า นิพพานก็ยังเหลือพระอานนทเถระ หรือว่าพระมหากัสสปะเถระเป็นต้นนะ แต่นี้พอ คล้ายๆว่าพ.ศ. 40เนี่ย ท่านนิพพานนะโยม อุบาสกอุบาสิกาพุทธบริษัทเนี่ยก็เหมือนกับจะขาดที่พึ่ง ทันทีโยม เสียงร้องห่มร้องไห้ก็เหมือนกับแผ่นดินจะทรุดนะยิ่งกว่าวันที่พระศาสดานิพพานอีกท่านก็ว่าอย่างนั้นนะ พวกมนุษย์ ร้องไห้ร่ำไรอยู่ตลอด4 เดือน เที่ยวบ่นเพ้ออยู่ว่าเมื่อพระเถระ ผู้รับบาตร จีวรของพระศาสดาดำรงอยู่ ได้ปรากฏแก่พวกเราเหมือนการที่พระศาสดายังทรงพระชนอยู่ บัดนี้พระศาสดาของพวกเราปรินิพพานแล้ว โยมเนาะ พลัดพรากจากสิ่งอันเป็นที่รักก็เป็นทุกข์แล้วก็เป็นธรรมดาด้วยว่าเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของชอบใจทั้งหลายทั้งสิ้นไปที่พระองค์ ได้ทรงแสดงให้เราพิจารณาอยู่เสมอเสมอนะจะได้ไม่ต้องเศร้าโศกนะเป็นเรื่องธรรมดาโยมสังขารทั้งหลายก็ย่อมไม่เที่ยงนะ พระศาสดาตรงนี้โยมอาตมาขออธิบายเพิ่มนะที่ว่า พระอานนท์ ตาย ในประเทศที่สัตว์ไม่เคยตายก็คือกลางอากาศโยม <laughs> กลางอากาศตรงนั้นนะ ตรงนั้นเลยนะโยมไม่ใช่ที่อื่นนะโยมตรงนั้นน่ะ ตรงที่พระอานนท์นั่งกลางอากาศ ในระหว่างแม่น้ำอ่ะ บนแม่น้ำอ่ะตรงนั้นไม่เคยมีสัตว์ตายเลยนะตรงนั้นนะท่านจึงได้ยกมาแสดงเป็นพิเศษว่า มีพระอานนท์นี่แหละ ตายณสถานที่ที่สัตว์ไม่เคยตายโยม สัตว์ตัวไหนที่ตายอยู่บนพื้นแผ่นดินนี้นะโยมนะ ที่ใดที่หนึ่งที่สัตว์ ตัวนั้นตายหรือคนนั้นตายที่นั่นน่ะ เคยมีสัตว์ตายมาแล้วทั้งนั้นเลยนะอันนี้ก็โยมคงจะเข้าใจนะเพราะความตรงนี้ท่านยกมาว่าพระอานนท์ตาย ในประเทศที่สัตว์ไม่เคยตาย พระศาสดาสนทนากับติสสะสามเณร พระศาสดาตรัสถามสามเณรอีกว่าติสสะเธอไม่กลัวในเพราะเสียงแห่งสัตว์ทั้งหลาย มีเสือเหลืองเป็นต้นในป่าชัฏนี้หรือ สามเณรกราบทูลว่าข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า ข้าพระองค์ย่อมไม่กลัว ก็แลอีกอย่างหนึ่งชื่อว่าความยินดีในป่าย่อมเกิดขึ้นแก่ข้าพระองค์เพราะฟังเสียงแห่งสัตว์เหล่านั้น แทนที่จะกลัวกับยินดีด้วยโยม ตรงกันข้ามเลยนะ แล้วกล่าวพรรณนาป่าด้วยคาถาประมาณ60คาถา ครั้งนั้นพระศาสดา ตรัสเรียกสมณเณรนั้นว่าติสสะ สมณเณรทูลรับว่าพระเจ้าข้า พระศาสดาตรัสว่าพวกเราจะไป เธอจักไปหรือจักกลับ สมณเณรทูลว่าเมื่ออุปัชฌายะของข้าพระองค์พาข้าพระองค์ไปข้าพระองค์จักไป เมื่อให้ข้าพระองค์กลับข้าพระองค์เองก็จักกลับพระเจ้าค่ะอันนี้เชื่อพระอุปัชฌายะนะ ถ้าให้ไปเมือง สาวัตถีก็ดีหรือเมืองราชคฤห์ก็ดีที่พระองค์ทรงประทับอยู่หรือว่าที่ภิกษุสงฆ์ที่มาเยี่ยมนะ ถ้ากลับนี้ ถ้าอุปัชฌายะพระสารีบุตรให้ไปด้วยท่านก็จะไป ถ้าไม่ให้ไปท่านก็จะกลับมาที่วัดนี้ที่สำนักที่ท่านอยู่เนี่ย พระศาสดาเสด็จหลีกไปกับภิกษุสงฆ์ แต่อัธยาศัยของสมณเณร ใคร่จะกลับอย่างเดียว คือจะกลับ มาอยู่ที่นี่นะที่ท่านบรรลุอรหันต์เนี่ยที่สำนักนี้ พระเถระทราบอัธยาศัยนั้นจึงกล่าวว่าติสสะถ้าเธอใคร่จะกลับก็จงกลับเถิด คือไม่ได้ชวนให้ไปที่เมืองด้วยนะ สมณเณรถวายบังคมพระศาสดาและไหว้ภิกษุสงฆ์แล้วกลับพระศาสดา ได้เสด็จไปยังพระเชตวันแล้วเที่ยวแสดงว่ากลับพระเชตวันนะโยมคือเมืองสาวัตถี ไม่ใช่กลับราชคฤห์นะ กลับเมืองสาวัตถีนะวัดพระเชตวัน แต่ลงสามเณรก็อยู่โยม อยู่ที่เก่านะ ก็เป็นบุญของญาติโยมนะ ถ้าสามเณรไป วิหารนั้นก็คงจะหมดเลยโยมไม่มีพระไม่มีเณรเหลือเลยนะ ท่านก็คงจะอยู่ที่นั่นแล้วก็เป็น ทำอุปการะแก่ญาติโยมที่เคยอุปถากท่านถวายข้าวปลาอาหารท่าน จนทำให้ท่านบรรลุอรหันต์ พวกภิกษุสรรเสริญสามเณรการสนทนาของภิกษุทั้งหลายเกิดขึ้นในโรงธรรมว่าน่าอัศจรรย์หนอ ติสสะสามเณร ทำกรรมที่บุคคลทำได้ยากจำเดิมแต่ถือปฏิสนธิ พวกญาติของเธอได้ถวายข้าวปายาตมีน้ำน้อยแก่ภิกษุประมาณ500ในวันมงคล7 ครั้ง ในเวลาบวชแล้วก็ได้ถวายข้าวมธุปายาตมีน้ำน้อยเหมือนกันแก่ภิกษุสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประธาน ภายในวิหารสิ้น7 วันครั้นบวชแล้วในวันที่8เข้าไปสู่บ้าน ได้บิณฑบาต1,000กับผ้าสาดก1,000โดยล่วง ขอไปโดย2 วันเท่านั้น วันรุ่งขึ้นได้ผ้ากัมพล1,000ในเวลาเธออยู่ในที่นี้ ลาภและสักการะมากก็เกิดขึ้นแล้วด้วยประการฉนี้ บัดนี้เธอทิ้งลาภและสักการะเห็นปานนี้เสียแล้วเข้าไปสู่ป่า ยังอัตภาพให้เป็นไปด้วยอาหารที่เจือกัน สมณเณรทำกรรมที่ทำได้ยากหนออ๋อก็คุยกันโยม สรรเสริญคุณของสมณเณรนะสมัยที่อยู่ก็สมัยที่อยู่ที่เมืองนี้ ลาภสักการะเกิดขึ้นมากมายแต่ท่านก็ไม่ยินดีโยมทิ้งลาภสักการะเหล่านี้ไปอยู่ป่าได้ อันนี้ก็เป็นธรรมดาโยมเนาะ ท่านบรรลุอรหันต์แล้วโยม ความยินดีติดอกติดใจในกามคุณก็ไม่มีแล้ว อันนี้ข้อความ ข้อปฏิบัติสองอย่าง พระศาสดาเสด็จมาแล้วตรัสถามว่าภิกษุทั้งหลายบัดนี้พวกเธอนั่งสนทนากันด้วยเรื่องอะไรหนอ เมื่อภิกษุเหล่านั้นกราบทูลว่าด้วยเรื่องชื่อนี้จึงตรัสว่าอย่างนั้นภิกษุทั้งหลายชื่อว่าข้อปฏิบัติ อันเข้าไปอาศัยลาภนั้นเป็นอย่างอื่น ข้อปฏิบัติอันยังสัตว์ ให้ถึงพระนิพพานเป็นอย่างอื่นโอ้โยม ทำยังไงจึงจะได้ลาภ ก็มีวิธีปฏิบัติอยู่นะและทำอย่างไรจึงจะบรรลุพระนิพพานก็มีวิธีปฏิบัติอยู่เหมือนกัน โยมอยากได้ลาภหรืออยากได้พระนิพพาน <laughs> หรือพระเราก็เหมือนกันนะอยากได้ลาภหรือว่าอยากได้พระนิพพาน มีวิธีปฏิบัติทั้งสองอย่างแหละ คล้ายๆทางไปสวรรค์ก็อย่างหนึ่งนะทางไปนรกก็อย่างหนึ่ง ก็อบายสี่มีประตูอันเปิดแล้วนั่นแลตั้งอยู่ เพื่อภิกษุ รักษาข้อปฏิบัติ อันเข้าไปอาศัยลาภ ด้วยสามารถแห่งการสมาทานธุดงค์มีการอยู่ป่าเป็นต้น ด้วยหวังว่า เราจักได้ลาภ ด้วยการปฏิบัติอย่างนี้ โอ้โหโยมนะ ได้ลาภมาใน ปัจจุบันชาตินี้นะแต่ชาติหน้าไปสู่อบายภูมินะ แต่พระภิกษุรูปใดก็แล้วแต่สมาทานธุดงค์ หรือทำข้อวัดอะไรต่างๆเพื่อให้ได้มาซึ่งลาภสักการะเพราะการกระทำอย่างนั้นการพูดอย่างนั้น หรือคิดอย่างนั้นเนี่ยโยม ถือว่าเป็นความปรารถนาที่ไม่ดี นะในภาษา ธรรมะท่าน ใช้คำว่าปรารถนาลามกนะ คือสมาทานธุดงค์ก็เพื่ออยากจะได้ลาภนะ การกระทำอะไรต่างๆก็เพื่ออยากจะได้ลาภแล้วก็ได้ลาภมาจริงๆด้วยนะ แต่ว่าตายแล้วเนี่ยไปเกิดในอบายทั้งสี่ ประตูของอบายทั้งสี่ก็เปิดอ้ารออยู่สำหรับภิกษุที่ประพฤติอย่างนี้ นะ ทีนี้ส่วนภิกษุละ ลาภสักการะ อันเกิดขึ้นนะ คือว่าเมื่อได้สัก การะแล้วนะด้วยข้อปฏิบัติ อันยังสัตว์ให้ถึงพระนิพพานแล้วเข้าไปสู่ป่าเพียรพยายามอยู่ ย่อมยึดเอาพระอรหันต์ไว้ได้ นี้แม้ลาภสักการะจะเกิดขึ้นด้วยข้อปฏิบัติ ที่ปฏิบัติเพื่อให้เข้าถึงพระนิพพานเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่ลาภสักการะเกิดขึ้นได้แต่ก็ไม่ยินดีติดอกติดใจในลาภสักการะนั้น ก็เพียรพยายามในการจะเดิน หรือในการปฏิบัติ เพื่อให้เข้าถึงพระนิพพานนะก็สามารถบรรลุอรหันต์ได้ ดังนี้แล้วเมื่อจะทรงสืบอนุสนธิแสดงธรรม จึงได้ตรัส พระคาถาดังต่อไปนี้ว่า อัญญาหิลาภูปนิสาอัญญานิพพานคามินี เอวะเมตังอภิญญายะภิกขุพุทธสสาวโกสัก การัง นา ภินันทยะวิเวกะ มนุปรุหเย ก็ข้อปฏิบัติอันเข้าไปอาศัยลาภเป็นอย่างอื่น ข้อปฏิบัติอันยังสัตว์ให้ถึงพระนิพพานเป็นอย่างอื่น คือคนละอย่างนะ ภิกษุผู้เป็นสาวกของพระพุทธเจ้าทราบเนื้อความนั้นอย่างนี้แล้วไม่พึงเพลิดเพลิน สักการะ พึงตามเจริญวิเวกเนี่ย ท่านบอกว่าอย่าไปเพลิดเพลินนะในลาภสักการะติดอกติดใจคือเหมือนกับแมลงวันติดในอุจจาระท่านบอกงั้นนะโยมนะ เหมือนแมลงวันติดใจในอุจจาระเลย ในบทคาถาเหล่านั้นบาทคาถาว่าอัญญาหิลาภูปนิสาความว่าชื่อว่าข้อปฏิบัติอันเข้าไปอาศัยลาภนี้เป็นอย่างนี้แล ข้อปฏิบัติอันยังสัตว์ให้ถึงพระนิพพานเป็นอย่างอื่นคือคนละอย่าง จึงอยู่อันภิกษุผู้จะให้ลาภเกิดขึ้น ควรทำอกุศลกรรมหน่อยหนึ่ง การคดกายเป็นต้นเอาไป การดัดกายเป็นต้น หน้าที่เธอจะพึงทำ คือทำยังไงก็ได้โยมอาจจะทำเป็นยืนเดินนั่งนอนด้วยอริยบท ที่ทำให้เขาเลื่อมใสนะคล้ายๆแกล้ง อย่างนี้โยมอยากให้เขาเลื่อมใสอันนี้ก็ได้ลาภสักการะเพราะอกุศลนะ ด้วยว่าการในการใดภิกษุทำการคดบางอย่างบรรดาคดกายเป็นต้น ในการนั้นลาภย่อมเกิดขึ้นก็เมื่อภิกษุหย่อนมือลงตรงๆ ในถาดข้าวปายาต ไม่ทำให้งอแล้วยกขึ้น เมื่อเป็นมือเป็นแต่เพียงเปื้อนเท่านั้น <laughs> แต่เมื่อหย่อนลง ทำให้งอแล้วยกขึ้น มือย่อมช้อนก้อนข้าวปายาตออกมา ได้แท้ลาภสักการะย่อมเกิดขึ้นในคราวทำการคดนะคดนะไม่ใช่ดัดขออภัยโยม ลาภสักการะย่อมเกิดขึ้นในคราวทำการคดกายเป็นต้นอย่างนี้ นี้จัดเป็นข้อปฏิบัติอันเข้าไปอาศัยลาภที่ไม่ชอบธรรม แต่ลาภที่เกิดขึ้นด้วยเหตุเห็นปานนี้คือ เกิดขึ้นเพราะ ถึงพร้อมด้วย อุปธิ การอยู่ป่า ขอไป เกิดขึ้น ด้วยเหตุเห็นปานนี้คือการถึงพร้อมด้วยอุปธิ การทรงไว้ซึ่งจีวรความเป็นพหูสูตร ความมีบริวารการอยู่ป่าชื่อว่าประกอบด้วยธรรม ก็ภิกษุบำเพ็ญข้อวัดปฏิบัติอันยังสัตว์ให้ถึงพระนิพพาน พึงละการคดกายเป็นต้นเสีย อันภิกษุผู้บำเพ็ญข้อปฏิบัติ อันยังสัตว์ให้ถึงพระนิพพาน ไม่ใช่คนบอดก็เป็นเหมือนคนบอดไม่ใช่คนใบ้ก็เป็นเหมือนคนใบ้ไม่ใช่คนหนวกก็เป็นเหมือนคนหนวกจึงควรอันนี้ก็ อธิบายหมายถึงว่า ลาภสักการะเกิดขึ้นโดยธรรมนะอย่างเช่นพระ รักษาพระวินัย หรือว่าเป็นพหูสูตรมีบริวารเนี่ยถือธุดงค์แต่ว่าเจตนาไม่ได้มุ่งลาภสักการะนะโยมนะเจตนาก็ ต้องการคือเจนาทำดีตามคำสอนของพระพุทธเจ้าแต่ลาภสักการะก็เกิดขึ้นเอง ไม่ติดอกติดใจในลาภสักการะนั้นอันนี้ก็ไม่ถือว่าผิดนะโยมไม่ถือว่าผิด อาศัยลาภสักการะนั้นบริหารตนแล้วก็ปฏิบัติเจริญสมถวิปัสสนา เข้าถึงพระนิพพานได้อันนี้ท่านก็บอกว่าควรโยม อาตมาอธิบายเท่านี้นะโยมเนาะเวลาหมดลงแล้วแล้วก็เรื่องพระ วน วาสีติสสเถระก็จบลงไว้แต่เพียงเท่านี้อาตมาต้องการให้ญาติโยมเห็นอานิสงส์ของการให้ทานตั้งแต่ตอนต้นที่ท่านให้ทานตอนเป็นพราหมณ์ ยากจนตอนนั้นนะเพื่อ ให้โยมได้มีตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งว่าการให้ทานนั้นมีอานิสงส์อย่างนี้สำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วอาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโน ผู้ทำหน้าที่ในการบรรยาย ต้องขอจากลาญาติโยมผู้ฟังไปก่อนขออวยพรให้ญาติโยมผู้ฟังทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญ โดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญพร